ครับผมสวัสดีครับ พี่ๆน้องๆนะครับ และ FC ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้นะครับพามาชมนะครับ การเปลี่ยนยางนะครับ ล้อกระทะรถแตกครับ นี่ครับ เปลี่ยนอยู่ ในถนนนะครับ นะครับใส่กันอย่างนี้ครับ
เชื่อแล้วนะ
นะครับ ดูครับสังเกตล้อนะครับน็อตครับ
ตัวนั้นเอา มันราคาอยู่ว่าวันนี้ตัวนี้
น็อตจะเป็น น็อต2ตัวแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นน็อตล้อในนะครับ นี่รถล้อนอกครับ นี่ครับขันยึดกระทะครับ ล้อในครับ นี่ครับ เศษกระทะนะครับที่มันแตกนะครับ ล้อในนะครับ นี่ครับ เละครับ พามาดูครับ ล้อที่มันแตกนะครับ นี่ครับผม ดูอย่างนี้เลยครับ ดูยางครับ เรียบร้อยครับยางครับ หมดครับ งานเข้าอีกแล้วครับผม นี่ก็คงใช้ไม่ได้แล้วครับยางเส้นนี้ครับ เสียดายครับเสียดายมากๆเลย นี่ครับ
ชื่อขันน็อตอาร์ตัวนี้มันแน่นเรียบร้อยซะก่อนวันนี้จังหวะตัวนี้เข้าไป จะไปขันตัวนี้มันแน่น
นี่นะครับอาชีพครับรถดั้มครับ มีได้ก็ต้องมีเสียครับ ปกติแล้วนะครับ งานหินก็ เป็นงานที่กำไรน้อยอยู่แล้วนะครับ ก็ยิ่งมาเจอกระทะแตก ยางเสียก็ ทุนหายกำไรหดครับ พูดง่ายๆก็แทบจะร้องไห้เลยครับ ไม่เหลือเลยครับ ทำงานฟรีก็ ระดับ นี้ครับ วิ่งฟรีก็5เที่ยว6เที่ยวแล้วครับ ถึงจะได้ยาง คืนมานะครับเส้นหนึ่งนะครับ นี่ยังไม่รวมกระทะอีกครับ ก็ สู้ไปครับ อาชีพของเราครับมันเลือกไม่ได้ครับ ต้องไล่ครับเอาแน่นๆแน่นๆนะครับนี่ครับ ต้องเสียงอีทอีทอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ก็ ต้องขอบคุณนะครับร้านยางนะครับ พรชัยนะครับ นี่ก็ยืมมาครับผม ก็ ขอขอบคุณแกนะครับใจดีครับให้การ ยืมนะครับช่วยเหลือนะครับ ก็ ถ่ายให้ดูครับเผื่อบางคนครับไม่รู้นะครับยังไม่เคยเห็นนะครับ ว่า เขาเปลี่ยนล้อนะครับใส่กันยังไงนะครับของล้อรถหกล้อนะครับ ว่าข้างในนั้น มันประกอบมันใส่ยังไงครับมันมีน็อตนอกน็อตในยังไงนะครับนี่ครับ ต้องออกแรงเต็มที่ครับ คลิปนี้ก็ น่าจะ ไม่นานนะครับ ก็ จะขอถ่ายประมาณ10 นาทีนะครับ นี่ก็ 6 นาทีแล้วนะครับ ก็จะ เอายางใส่นางใส่ล้อในเสร็จนะครับ ก็จะเป็นล้อนอกนะครับ
ได้แล้ว
ออกแรงเต็มที่ครับ ในจักตัวน็อต
นั่งครบอยู่แต่ว่ามันติด มันคายออกมามันติดอยู่ลูกกระทะผม รู้อ่ะ
ครับ ล้อสองครับ ล้อแรกก็ใส่เสร็จเข้าไปแล้วครับ นี่ก็ต่อด้วยล้อสองครับ
ครับ มันน็อตมันเข้า
ครับ น็อตสองจะเป็น น็อตเกลียวแบบธรรมดานะครับ แต่ตัว น็อตล้อข้างในจะเป็นเกลียวฝังนะครับ
ติดมานำเริ่มอยู่นะ น็อตตัวในติดออกมาจากตัวนอก ก็ทำอยู่ ใส่ตรงนี้เข้าไปนำแต่ก็ได้ตำแหน่งตำแหน่ง ยังไง น้ำ
นะครับ
น้ำคือชื่อแล้วมันคืออะไร
น็อตก็ขันทวนเข็มนะครับ นาฬิกานะครับ
เปลี่ยนตัวเธอของเธอสลับกัน ตอนตัวเริ่มหมุนนะเจ้าน้ำมาทีฝาดเชื่อ
ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็ขันไล่ครับต่อไปครับ ข้าวเที่ยงก็ยังไม่กินครับพี่น้อง โอ้หิวข้าวดิ เอาครับ ครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้กับ ผมด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยว ช่วย เขา ขันล้อก่อนนะครับ ก็ขอบคุณครับนะครับสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ